ร้านแรกก็เจอเลย อ่า
6-7 แสนที่เราหยิบมา
นี่ อันนี้อะไรทุกคน พระไตรปิฎกหรือเปล่า ปล่อยตรงนี้แล้วก็เนี่ยเปิดน้ำ ให้ปลาไหลไปนะ นี่นะครับ ออกเลข7นี่เราก็จะมา วัดโขดทิมธารามระยองนะครับ
อยู่ที่ตำบลท่าประดู่อำเภอเมือง บรรยากาศวันนี้เป็นไงคนเยอะปะ
ไม่เยอะวันนี้วันธรรมดา โอ้ที่จอดเยอะ
โอ
ต้องกิน้ข้าวมาก่อนนะที่เนี่ย ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ของกินเยอะ
โอ้โหเราว่าตรงนี้เยอะแล้วข้างในก็มีอีก
ของกินเยอะ
ร่มรื่นอ่ะ เข้าไปจอดข้างในหรือข้างนอก
ใช่จอด
ข้างในก็ได้
เอาข้างในดีกว่าเพราะว่าวันนี้วันธรรมดา
หรือเปล่า แต่ก็เยอะนะนะรถอ่ะ
รถน้อย เยอะเลยเดี๋ยวลองมาดู
นี่ค่ะนมัสการหลวงพ่อขาวนะคะ
ไปทุกคน
เราต้องไปตรงไหนก่อนทุกคน
เดี๋ยวเขามีป้ายอยู่นะ
ตรงนี้เหรอ
ตรงนู้นมั้ง นี่เดินผ่าอันนี้น่าจะเป็นทางออก
จะไปทางออก
ลอตเตอรี่ต้องเป็นทางออกแน่ๆนี่ทางเข้าก็ต้องมีแบบถอดรองเท้านะ ไปดู นี่ถอดรองเท้าที่ชั้นนะ โอ้มีปล่อยปลาด้วยเหรอ อันนี้อะไร
ปล่อยนี้เหรอ
อันนี้เหรียญ อันนี้ปลา
นี่อยากไปปล่อยตรงนู้นเหรอ
เขามีภาษาต่างชาติด้วย ปล่อยปลาแล้วได้เข้าวัด อ๋อปลาไปปล่อย
นี่คือไปปล่อยตรงข้างล่างได้เลย
ใช่อ๋อนี่ไง
อ๋อใช่ที่มันไปอยู่ตรงร้านครัวหมูแล้วทำไมปลามันเป็นแบบนี้เพราะว่าปลาจากที่นี่ไง
ที่เห็นที่ โคหมูเออ ใช่
อ๋อเขาบอกว่าเหมาะกับสภาพน้ำที่วัดก็คือ
อืม อ๋อ
สามารถไปได้นะ
อืม
นี่เป็น ถวายสังฆทาน เคาะระฆังได้ไหม
ได้ไหม
มีไม้นะ
เออมีไม้อะเอาเลย เสียงดัง
อ๋อนี่นะอันนี้คือเข้าด้านหลัง
ถูกแล้วนี่แหละ
นี่ก็คือเข้าด้านหลัง
เออ
อันนี้คือหลวงพ่อ
เออพระสีขาวแต่ว่าคงมีสององค์หรือมั้ง
อันนี้เป็นส่วน
อันนี้
เราต้องเข้าตรงนี้
ใช่ เราท่อง คาถาบูชาหลวงพ่อขาวกันนะ อันนี้อะไรทุกคน พระไตรปิฎกหรือเปล่า
นี่ขอเชิญชมพระประธาน
อืม
ชมภาพวาดในอุโบสถหลังเก่ามากกว่า200
อ๋อ
ปี
อ๋อ ข้างในโบสถ์เก่าต้องไปดู
อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
ไป นี
นี่คืออะไรเขียนชื่อเหรอ
่ทำบุญ ไม่เขียนก็ได้ ไป นี่ก็มีพระนะ
อะไรคือ
นี่ทุกคนปล่อยปลานะ มาปล่อยตรงนี้ก็ได้นี่ นะที่โอ้ตรงนี้เปียกเนี่ย ปล่อยปลา ปล่อยตรงนี้แล้วก็เนี่ยเปิดน้ำ ให้ปลาไหลไปนะ ร่มรื่นไหลเย็น นี่เติมน้ำมันตะเกียงนะทุกคน
คนเราจะขับทางเนี้ยเส้นเนี้ยประจำเลยแล้วก็จะเห็นคนมาทำบุญที่วัดนี้แบบเยอะแบบเยอะมาก วันนี้ได้มาแล้วนะปกติก็จะแบบขับแล้วเห็นเนาะ
มันไม่เคย มาฝั่งนี้เลย
ใช่
ใช่
เจอฝั่งนู้น
นี่ห้องน้ำ
ไปเดี๋ยวเราไปที่โบสถ์เก่ากัน
เดี๋ยวเราไปโบสถ์เก่า
อันนี้คือ
อันนี้โบสถ์ใหม่
ไปเอารองเท้าใส่ไปทางนู้นไหมหรือว่าให้เดินเท้าเปล่า เพราะเราต้องไปเอารองเท้าข้างหน้าแล้วก็เดิน
รองเท้าก็ได้ ไปรองเท้าก่อน
มาทางนี้ดีกว่า
นี่เดี๋ยวเราเดินไปรองเท้าก่อน
ที่โบสถ์เลยอะ
เป็นโบสถ์แหละ
ตรงนี้คือเป็นอะไรสองอะไร
ผู้บริจาคไม่ใช่เขาเรียกอะไรเอามาไว้อ่ะมาฝากอ่ะ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
อ๋อนี่ก็แม่ตะเคียนหรือเปล่า
อันนี้เหมือน เสาเนาะ
ของตะเคียน
อะไรอ่ะ
อ๋อนี่ชุดที่แบบเอามาให้
อันนี้มีชุด อ๋อพระแม่ตะเคียน
อาจจะมีแบบคนแบบมาขออะไรแล้วได้ก็คือ
เหมือนต้นไม้นะอ๋อเนี่ยเสาตะเคียน
ใช่ค่ะ
วิหารหลังเก่า
ก็คือเอามาจาก คือเขาก็เอามาถวาย
ไป ใช่
ใครมาขอของแล้วก็
ใช่
ซื้อชุดมาถวายพระแม่ได้ แล้วเดี๋ยวเราไปใส่รองเท้าแล้วก็ไป
อันนี้เราก็
โบสถ์เก่ากันนะ
โบสถ์เก่า
อันนี้คือแบบ300 ปีใช่ไหม
เขาบอก500นะบางตำนานบอกอันนั้นเขาเขียน300แต่บางที่เขาก็บอก500
อ๋อ
ปีนะ
ร้อยขึ้นคือเก่า นี่คือเขาก็จะใช้เหล็กดามไว้เนาะ กันพังใช่ไหม
ใช่เหล็กหนุนไว้ เราไปดูข้างในกัน อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในโบสถ์เก่านะ รองเท้าก่อน
ของโทรศัพท์
มีเสียง นี่นะครับ นี่เราก็ ผ่านเสร็จแล้วทุกคนไปข้างนอกกันต่อ อันนี้เราก็เดินมาข้างในต่อนะ มีจุด
มาอีกรอบนึงค่ะ
รอบหนึ่ง มีเขย่าไข่ด้วยนะแล้วก็ ไม่ล้วงไข่
ไม่ใช่ไม่อยากค่ะ
แล้วก็เขย่าไม้เซมซีนะทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาไหว้กันก่อน โอเค เขย่าไข่นะทุกคน ล้วงไข่
เอาเหรอ
เลขที่ออก9หรือ6
หก
6
ขีดล่าง
อ๋อคิดล่าง
องศาตรง
ที่ออกเลข7ทำไมไม่เอา6กลับไปที่เดิมอ่ะ เผื่อมันออกเบิ้ล
เอาเหรอ
เออ
เอาสอง
เผื่อมันเบิ้ล
อะไรอ่ะ
เลขที่ออกเลข 8
แปดก็6 7 8เลยเหรอ
6 7 8เรียง โอเค
อืม
ได้ อันนี้เราก็เดินต่อไปลอดอุโมงค์ <laughs> อุโมงค์ลอตเตอรี่นะที่
อุโมงค์ลอตเตอรี่ บอกว่าอย่างงมงายนะตัวเอ้ยอย่างงมงายนะทุกคนแล้วแต่
เข้ามา วิจารณญาณ
เออใช่มีแล้วแต่วิจารณญาณของตัวเองเลย อันนี้ไม่เชื่อ
ตาดีได้ตาร้ายเสีย ไม่ใช่
ดวงใครดวงมันเนาะ แล้วแต่คนจริงๆเลย
อันนี้เราไปลอดอุโมงค์
เราก็ไม่สนับสนุนให้ แต่ก็ทำมาหากินดีกว่าแต่ถ้ามันเป็นโชคก็ซื้อ
<laughs> ใช่ใช่ไปดู อุโมงค์ลอตเตอรี่นะทุกคน
เป็นชุดหรือว่าเป็น
เอามา ใบก็ได้นี่ร้านแรกก็เจอเลย
ใบ
โอเค
6 7 8ที่เราหยิบมาเมื่อกี้
ต่อด้วยร้านที่สอง
7 6 8
ไป ภารกิจ อุโมงค์ลอตเตอรี่เรา
ลอดอุโมงค์ลอตเตอรี่
เรียบร้อย
คนแล้วเราก็ลอดอุโมงค์ลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วก็ได้ลอตเตอรี่มา
นี่ ได้มา 2ใบ
3 ใบ 3
3 ใบ2 เลข3ใบ
ก็เหมือนเดิมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใครโชคดีก็ดีไปวันนี้เราก็พามาไหว้พระที่วัดโขดเรียบร้อยแล้ว
ใช่หลวงพ่อขาวโบสถ์500ปี
อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ
ใช่ search พิกัดว่า วัดโขดทิมธารามใช่ไหม
ใช่
ใช่อยู่ในเมืองนะ
โอเควันนี้เราก็ไปก่อนแล้วอย่าลืมว่าเราจะอยู่บ้านดีๆไม่ชอบจะไปวัดไหนหรือไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอเค ครับ
subscribe บ๊ายบาย
นี่